เรียนท่านคณะกรรมการการประเมิน การนำเสนอรูปแบบนวัตกรรม การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัยสำหรับผู้บริหาร เรื่อง การพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัย โดยใช้รูปแบบ Safety for Kids โดยนายสมยศ สมถธัญการ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งเก้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 1 ผู้ขอรับการประเมิน นายสมยศ สมถธัญการ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งเก้ง วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป วิทยาลัยครูนครสวรรค์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร
กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านกับกระผมนายสมยศ สมถธัญการ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งเก้ง สังกัดสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุทัยธานีเขต1ตั้งอยู่หมู่ที่ 15 ตำบลตะลุกดู่ อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี โรงเรียนปัจจุบันนี้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 3 ขวบ จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผมขออนุญาตนำเสนอนวัตกรรม หรือการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สำหรับการบริหารการศึกษาระดับปฐมวัยในเรื่องการพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัยโดยใช้รูปแบบ Safety for Kids เด็กปฐมวัยทำไมต้องศึกษา ต้องจัดการศึกษามีความจำเป็นแค่ไหน เป็นข้อสงสัยของผู้ปกครองหรือของประชาชน ที่ยังมีคำถามโดย ไม่เข้าใจว่า เด็กปฐมวัยนั้นจะต้องได้รับการเรียนรู้ นะเป็นวัยแห่ง การ สร้างสรรค์ การให้การอบรมดูแลเอาใจใส่ ปลูกฝังพัฒนาการต่างๆ การปลูกฝัง ด้านคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะ ที่พึงประสงค์ เพื่อให้เด็กนั้นได้รับการพัฒนา นะให้เป็นเยาวชนพลเมืองที่ดีต่อไป ปัจจุบันโรงเรียนนั้นถูกมองว่าเป็นสถานที่ที่ไม่ปลอดภัยสำหรับเด็ก ซึ่งจากเหตุการณ์ข่าวคราวต่างๆนั้น จะมีเด็ก ได้รับอันตราย นะจากอุบัติเหตุหรือจากความประมาทของบุคลากรก็ดี นะจนทำให้ได้รับ อันตรายจากทางร่างกายก็ดีทางจิตใจนะหรือกระทั่งเสียชีวิตนั้น อันนี้ก็ เป็นเรื่องของ เหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้ผู้ปกครองหรือประชาชนนั้น นะเกิดข้อสงสัยเกิดความไม่ ไว้เนื้อเชื่อใจ นะในการที่จะให้เด็กนั้นได้เข้าเรียนในระดับปฐมวัย ซึ่งข้าพเจ้าในฐานะผู้บริหารโรงเรียน นั้นมีความตระหนักเป็นอย่างยิ่ง ในเรื่องนี้จึงได้ จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูบุคลากรและผู้เกี่ยวข้องนะได้จัดทำแผนพัฒนา คุณภาพเด็กปฐมวัยโดยใช้รูปแบบ Safety for Kids เพื่อที่จะช่วย ดูแลนักเรียนให้มีความปลอดภัย นะให้ได้รับการเรียนรู้ ได้รับพัฒนาการ นะที่ ดีขึ้นและเด็กนั้นมีคุณภาพสูงขึ้นต่อไป
ขั้นตอนการดำเนินงาน เพื่อให้การพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัย โดยใช้รูปแบบ Safety for Kids บรรลุตามจุดมุ่งหมาย จึงกำหนดแนวทางการดำเนินงาน โดยใช้กระบวนการวงจรบริหารงานคุณภาพ หรือ PDCA ไว้ดังนี้ 1. การวางแผน P โดยการศึกษาแนวคิดและทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง 2. การดำเนินการ D การดำเนินการพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัย โดยใช้รูปแบบ Safety for Kids ไว้ดังนี้ Safety Zone การดูแลพื้นที่และสภาพแวดล้อมให้มีความปลอดภัย สะอาด ร่มรื่น และเอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย โดยการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมห้องเรียนคุณภาพ กิจกรรมพัฒนาแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย Safety Healthy การดูแลเด็กให้มีร่างกายที่แข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี โดยการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมอาหารกลางวัน กิจกรรมมาดื่มนม กิจกรรมแปรงฟัน กิจกรรมออกกำลังกายยามเช้า Safety Learning การดูแลสนับสนุนครูในการจัดประสบการณ์ที่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัย โดยการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม กิจกรรมสเต็มและโคดดิ้ง กิจกรรมทัศนศึกษาคิดซูน่าและวัดท่าซุง กิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC Safety Moral การดูแลให้เด็กมีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตใจที่ดีงาม โดยการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมค่ายลูกอ๊อด กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมสวดมนต์นั่งสมาธิยามบ่าย โครงงานคุณธรรมเรื่องอนุบาลรักการไหว้ โครงงานคุณธรรมเรื่องหนูน้อยมีวินัย ทำทุกสิ่งได้ด้วยตนเอง Safety Child การดูแลและปกป้องเด็กให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมมาตรการป้องกันโควิด-19 กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมสื่อสารว่องไวด้วยไลน์ห้องเรียน 3. การประเมินผล C การติดตามประเมินผลการดำเนินการพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัย โดยใช้รูปแบบ Safety for Kids โดยการตรวจสอบและติดตามผลการดำเนินงานดังนี้ 1. การสังเกต 2. การสัมภาษณ์ 3. การประเมินความพึงพอใจ 4. การรายงานผลการจัดกิจกรรม 4. การปรับปรุงพัฒนา A นำผลการประเมินและผลการดำเนินงานมาวิเคราะห์ความสำเร็จ เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงพัฒนา ประโยชน์ที่ได้รับ 1. เด็กปฐมวัยได้รับการปกป้องดูแลและส่งเสริมการพัฒนาครบทุกด้าน เด็กเรียนรู้อย่างปลอดภัยและมีความสุข 2. ครูสามารถดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัย ในรูปแบบ Safety for Kids และได้รับความเชื่อมั่นไว้วางใจจากชุมชน 3. ผู้บริหาร มีการบริหารจัดการรูปแบบ Safety for Kids และนำไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัย สามารถเป็นแบบอย่างในการบริหารจัดการศึกษาในระดับอื่นต่อไป จากการดำเนินการใช้รูปแบบพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านโป่งเก้ง โดยใช้รูปแบบ Safety for Kids ทำให้เด็กปฐมวัยมีความปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้อย่างดียิ่ง เพราะมากกว่าการจัดการศึกษา คือการดูแลให้เด็กปลอดภัย เรียนรู้อย่างมีความสุข นายสมยศ สมถธัญการ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งเก้ง